ต่อไป เป็นระเบียบวาระ ที่ 5 นะครับ ซึ่งจะเป็นญัตติของ คุณตรีสิทธิ์ ศิริวรรณเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอใช้ที่ราชพัสดุสร้างสวนสาธารณะวงเล็บเขตพระโขนงนะครับ เชิญท่านตรีสิทธิ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ท่านตรีสิทธิ์ ผู้ที่ท่านผอ.เขตพระโขนงมาป่ะครับ
มาครับท่าน
มานะครับขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมนายตรีสิทธิ์ ศิริวรรณ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตพระโขนง ในเบื้องต้นผมต้องกราบขอบคุณท่านประธานสภานะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักเลขาธิการ ทั้งฝ่ายกระทู้และยติที่ ได้ทำให้ยติ การขอใช้ ให้ขอให้กรุงเทพมหานครประสานกับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อขอใช้ที่ราชพัสดุสร้างสวนสาธารณะในเขตพระโขนง ได้เข้าสู่สภา ผมเชื่อมั่นว่าแม้ยติเนี่ยจะระบุเฉพาะพื้นที่เขตพระโขนง แต่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างหรือว่าแบบอย่างให้กับ กรุงเทพมหานครและอีกสำนักงานเขตอีกหลายสำนักงานเขตได้ดำเนินการ ท่านประธานที่เคารพครับ การสร้างสวนสาธารณะ ถือเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมดูจาก ใบ แถลงนโยบายก็ดีหรือดูจาก ข้อมูลที่ท่านได้ให้ต่อสื่อมวลชนก็ดีเนี่ยท่านพูดชัดเจนว่าใน1ปีท่านจะเพิ่มพื้นที่สวนสาธารณะให้ได้750ไร่ ไม่ว่าจะเป็นสวนใหญ่4มุมเมือง สวนในบ้านจัดสรรสวนหย่อมในชุมชนหรือแม้กระทั่งในวัด โดยวิธีการไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนให้เช่าหรือทำอย่างไรก็ตามที่จะให้มีพื้นที่สวนให้เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันผมมีโอกาสอ่านรายงานของคณะกรรมการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี โดยท่านวิสูตรขออนุญาตเอ่ยนามท่านวิสูตรสำเร็จวานิช ในเรื่องของงบประมาณที่จะให้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทางคณะกรรมการก็กำชับชัดเจนว่ากรุงเทพมหานครควรจะเร่งรัดดำเนินการในเรื่องการให้โครงการการปรับปรุงภูมิทัศน์หรือสร้างพื้นที่สวนสาธารณะนั้นเกิดขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือออกกำลังกาย ตลอดจนงานนันทนาการต่างๆท่านประธานครับพอไปดูพื้นที่ที่ผมจะยกตัวอย่างใน ยติในวันนี้ ตามเอกสารขออนุญาตขึ้นเอกสารหมายเลข1ฮะตามเอกสารที่สำนักงานเลขาทำให้กับพวกเรา ท่านจะเห็นว่าในพื้นที่เขตพระโขนงเนี่ย ในหน้าที่2จะมีพื้นที่สวนสาธารณะถึง33แห่ง นะในหน้า2จำนวนพื้นที่สวนสาธารณะมีถึง 67,404 ตารางเมตร นะครับคิดต่อคนแล้วเนี่ยผมมีพื้นที่สวนสาธารณะติดลบอยู่ประมาณ 0.32 ต่อคนต่อ 3 ตารางเมตร นะมีพื้นที่จริงๆแค่ 0.68 ตารางกิโลเมตรไม่ถึง 1 แต่ความเป็นจริงผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าถ้าดูจากคำจำกัดความที่เสนอมาในหมายเหตุเนี่ยเขาบอกว่า พื้นที่สวนสาธารณะหมายถึงพื้นที่สำหรับประชาที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป อาจเป็นพื้นที่ภาครัฐหรือภาคเอกชน ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจได้ แต่ในความเป็นจริงท่านประธานเชื่อไหมครับว่าใน33แห่งเนี่ย มีพื้นที่ที่ประชาชนเข้าไปได้เนี่ยแค่2แห่ง ก็คือในลำดับที่3นะซึ่งมีพื้นที่ประมาณ72 ตารางวา กับในลำดับที่33สวนหย่อมหน้าหมู่บ้านนิรันดร์สุขุมวิท93มีพื้นที่ประมาณ50 ตารางวา ที่เหลือเข้าไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ในบริษัทบ้าง ในห้างร้านบ้างเป็นพื้นที่เอกชนซึ่งก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจได้ ขออภัยครับ แต่ถ้ากรุงเทพมหานครจะผนวกเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อช่วยในเรื่องลดมลภาวะทางอากาศเนี่ยผมก็ไม่เถียง แต่ถ้าพูดถึงสวนสาธารณะแล้วไม่ใช่ นะฮะในทางกลับกันเนี่ยท่านครับ สิ่งที่เรียนต่อที่เห็นชัดก็คือว่า ในกฎหมายที่ราชพัสดุผมขออนุญาตต้องอ่านเพราะว่าเป็นกฎหมายที่บัญญัติไว้ นะครับที่จะลงรายละเอียดถึงพื้นที่ที่ขอเป็นตัวอย่าง ในพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุพ.ศ. 2518 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2518 มาตรา 4 เขาบัญญัติไว้ชัดว่าที่ราชพัสดุหมายความว่า อสังหาริมทรัพย์อันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินทุกชนิดเว้นแต่สาธารณสมบัติของแผ่นดินดังต่อไปนี้ 1 ที่รกร้างว่างเปล่าและที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้งหรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นตามประมวลกฎหมายที่ดิน 2. อสังหาริมทรัพย์สำหรับพลเมืองใช้หรือสงวนไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของพลเมืองร่วมกันเป็นต้นว่าที่ชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบ ส่วนอสังหาริมทรัพย์ของรัฐวิสาหกิจที่เป็นนิติบุคคลและขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ถือเป็นที่ราชพัสดุ ท่านฟังต่อนะครับ ในมาตรา 5 เขาเขียนว่าให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ราชพัสดุ กฎหมายฉบับนี้มี 12 มาตราฮะแต่ที่เกี่ยวข้องกับที่ผมจะนำเสนอเนี่ยมีแค่ 3 มาตราและมาตรานี้สำคัญมาก เพราะเป็นส่วนที่จะทำให้กรุงเทพมหานครมีโอกาสไปขอที่ราชพัสดุโดยประสานกับกรมธนารักษ์มาทำสวนเฉลิมพระเกียรติให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในมาตรา 11 เขาเขียนชัดว่าที่ราชพัสดุที่กระทรวงทบวงกรม ได้มาโดยกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ หรือโดยการแลกเปลี่ยนกรรมสิทธิ์กับเอกชน หรือโดยประการอื่น ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับให้โอนมาเป็นของกระทรวงการคลัง นะฮะท่านดูในมาตรา 11 ลำดับต่อไปครับขอภาพโฉนดที่ดิน ผมขออนุญาตฟันธงเลยครับเพราะว่ามีอีกหลายยติ ที่ดินแปลงนี้ครับท่านประธาน นะตามโฉนดเลขที่ 2222 นะฮะผมไม่ได้ให้หวยนะฮะเลขสวยจริงๆฮะ2222นะฮะเลขที่ดิน3708หน้าสำรวจ367ตำบลบางจากอำเภอพระโขนงจังหวัดนครเขื่อนขันธ์ ปัจจุบันก็กรุงเทพมหานครนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ครับมีการทำนิติกรรมกันโดยการซื้อขายเมื่อวันที่8พฤษภาคม พ.ศ. 2487 ท่านประธานถึงโลกหรือยังครับ ยังนะฮะผมเชื่อว่ายังนะคงเมื่อกี้ถามแล้วมีพี่ออสคนเดียวถึงเดินทางถึงโลกเราแล้วฮะอายุ3 ขวบ ผมนี่ยังอยู่ดาวพลูโตยังมาไม่ถึง ปีนี้นะเกิดขึ้นเมื่อปี 2487 นายก๊กผู้รอดกับนางโถงผู้รอดบ้านอยู่พระโขนงขายให้กระทรวงพาณิชย์ ผมออกเสียงกระทรวงพาณิชย์เพราะว่าน้องเปิดหน้า2ฮะ เพราะว่าคำว่ากระทรวงพาณิชย์ในสมัยนั้นเขียนกอากะซอฮอทรวง นะครับ โดยลงนามโดย นายพิเศษคงคาเขต สอบถามท่านวิรัตคงคาเขตแล้วเป็นญาติท่าน อันนี้ไม่ผิดนะฮะต้องขอชื่นชมว่าได้อุตส่าห์ลงนามซื้อขายที่ดินไว้ในสมัยนั้น ท่านประธานครับที่ดินเนี่ยมีการซื้อขายกันเมื่อวันที่8พฤษภาคมพฤษเขาก็เขียนพอพานรอลึกสอเสือด้วยนะฮะไม่ได้เขียนแบบปัจจุบันปี 2487 หลังน้ำท่วมแล้วก็หลังสงครามโลกได้1 ปี พอดูย้อนกลับไปในมาตรา 11 ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ราชพัสดุครับ ได้มาก่อนพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุปี 18 โดยประการอื่นก็คือโดยการซื้อขาย เพราะฉะนั้นที่ดินที่ได้มาก่อนที่พระราชบัญญัตินี้ออกให้โอนมาเป็นของกระทรวงการคลังเราก็ดูย้อนกลับไปนะมาตรา 5 ก็จะเห็นชัดว่าที่ดินที่เป็นของกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นที่ราชพัสดุ และถามว่าในเมื่อเป็นที่ราชพัสดุแล้วเกี่ยวข้องยังไงกับกรุงเทพมหานคร นะครับที่ราชพัสดุแปลงนี้ นะครับท่านประธานตามกฎหมายที่ผมได้กราบเรียนไปเป็นที่ดินที่ ติดกับ ถนนสุขุมวิท เนื้อที่ 20 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา นะครับหน้ากว้างประมาณหน้ากว้างติดถนนสุขุมวิทนะฮะ ประมาณสัก 35-40 เมตร ติดกรมการขนส่งพื้นที่ 3 หาที่ที่สวยอย่างนี้เพื่อทำสวนเฉลิมพระเกียรติให้ในหลวงไม่ได้อีกแล้ว ถ้าวันนี้สภากรุงเทพมหานคร ไม่ได้ช่วยกันให้มีญัตติที่จะให้กรุงเทพมหานครไปประสานกับกรมธนารักษ์ สิ่งที่ยืนยันชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของที่ราชพัสดุนะขออนุญาตเอกสารฉบับที่ 6 ครับ ท่านครับมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น มีหนังสือจาก กรมธนารักษ์นะโดยนายกรุงไกรภัทรโกมลเป็นรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนในสมัยนั้น ส่งหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงพาณิชย์ ขอให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยส่งมอบโฉนดที่ดินแปลงที่ผมได้อธิบายเบื้องต้นเนี่ยมาให้กรมธนารักษ์ เพื่อเก็บรักษาเพราะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยกฎหมายเขาเขียนชัดว่ากรมธนารักษ์เนี่ยมีหน้าที่เก็บรักษาแล้วก็ให้ ทำประโยชน์ก็คือจะให้เอกชนเช่าหรือให้กรุงเทพมหานครหรือส่วนราชการเช่าก็ไปตกลงกับกรมธนารักษ์ ขออนุญาตอ่านนะเพราะว่าเป็นประวัติ กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด นะกรมธนารักษ์เนี่ยทำหนังสือตรวจสอบไปถามว่าเลขที่ดินโฉนด2222เนี่ย และเลขที่ดินโฉนด8682แขวงบางจากพระโขนงกรุงเทพมหานครมิได้เก็บรักษาไว้ที่กรมธนารักษ์ ต่อมากรมธนารักษ์เนี่ยได้มีหนังสือสอบถามรายละเอียดไปยังสำนักงานที่ดินกรุงเทพสาขาพระโขนงแล้วปรากฏได้รับแจ้งว่า เจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่2222และ6882กระทรวงพาณิชย์ผู้รับโอนในขณะนั้นได้มอบให้นายแพทย์เฉลิมบูรณนนท์เป็นผู้มาดำเนินการรับโฉนดคืนไป เมื่อ8พฤศจิกายน2486ท่านก็ยังไม่เกิด63ปีครับท่านผมก็ยังไม่เกิด เสร็จแล้วเรื่องนี้ไม่จบแค่นั้นครับ พอสอบถามไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า1เนี่ยถ้ามีโฉนดขอให้ส่งให้กรมธนารักษ์2ถ้าไม่มีโฉนดเนี่ยถ้ามีหลักฐานหรือเอกสารอยู่ก็ขอให้ส่งหลักฐานหรือเอกสารที่มีอยู่มาให้กรมธนารักษ์เพื่อจะได้โอนให้กระทรวงการคลังและเป็นที่ราชพัสดุ ปรากฏกระทรวงพาณิชย์ในสมัยนั้นนะฮะโดย นายณรงค์ฤทธิ์สนิทวงศ์ณอยุธยารองปลัดกระทรวงปฏิบัติหน้าที่แทนปลัดกระทรวงขอฉบับที่7ฮะ ขอเอกสารฉบับที่7ผมอุตส่าห์ไปค้นที่กรมที่ดินนะขออนุญาตอธิบายหน่อย นะครับเขาก็บอกว่าโฉนดเนี่ยได้สูญหายไป แล้วก็ทำเรื่องแจ้งความกับสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลราชวังขอยกเว้นค่าธรรมเนียมในการแจ้งความด้วยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนราชการ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ระดับ4นะฮะกองคลังพัสดุไปดำเนินการแทนฉบับนี้ เสร็จแล้วกรมธนารักษ์แจ้งความหายเสร็จอะไรเสร็จก็ออกใบหนังสือใบแทน นะออกใบแทนโฉนดได้เรียบร้อย กลับไปดูที่โฉนดนะออกใบแทนเมื่อ8 เมษายนปี 34นะออกใบแทนเสร็จ ขออนุญาตกลับไปโฉนดหน้าเดิมนะจะออกเมื่อ วันที่8 กรกฎาคม พ.ศ. 2535 ออกใบแทนเสร็จเรียบร้อย ที่ดินแปลงนี้ผมตรวจสอบโฉนดณปัจจุบันก็คือเมื่อวันที่9 ตุลาคมปี 50 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบังเอิญญัตติผมเลื่อนก็เลยช้าไปประมาณ7 วัน ถ้าจะเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์หลัง7 วันที่ผมอธิบายในสภาก็เป็นเรื่องที่ต้องขอโทษ แต่เชื่อว่าณวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า63 ปีที่ผ่านมายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็ยังเป็นชื่อกระทรวงพาณิชย์ เหมือนเดิมยังไม่ได้โอนให้กระทรวงการคลังหรือกรมธนารักษ์ ถามว่าแล้วกรุงเทพมหานครจะทำยังไงครับ ท่านประธานครับ ขอรูปแผนที่หน้า9ครับ ขอรูปแผนที่ระดับที่9ท่านประธานครับผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์ กับ กรมธนารักษ์ เคยขอที่ดิน ประมาณ7ไร่ เพื่อทำสวนเฉลิมพระเกียรติพระราชินี ครั้งที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ72พรรษา สมัยนั้นท่านผู้อำนวยการเขตก็ตั้งใจทำด้วยกันนะท่านผอ.จำเริญ นะท่านนั่งอยู่นี่พอดีขออนุญาตเอ่ยนาม ปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสมัยนั้น ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันฮะขี้เกียจไปโดนกันไล่คิดบัญชีกันภายหลังตัดเรื่องบัญชีคิดที่จะคิดออกไปนะฮะในสมัยนั้นเนี่ยตอบชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ที่ดินผืนนี้ แต่ต้องการสงวนไว้เนี่ยเพื่อสร้างที่อยู่ให้อาศัยให้กับข้าราชการทหาร และถ้าการให้ไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกเหมือนเสียดินแดน ซึ่งผมก็เองก็มีความรู้สึกว่าทำไมส่วนราชการ ที่ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปเวนคืนซื้อที่ดินมาต่างๆเนี่ยไม่ได้คิดถึงประโยชน์ที่จะตกให้กับพี่น้องประชาชน แต่กลับไปคิดในเรื่องของธุรกิจ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าที่ดินแปลงปัจจุบันที่เคยขอสมัยที่พระบาทพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุครบ72พรรษาเนี่ยปัจจุบันกลายเป็นปั๊มปตท.สวนไม่ได้ได้ปั๊มแทน วันนี้ก็เหมือนกันครับที่สวยเหลือเกินนะฮะตามแผนที่ที่เกิดขึ้น ติดสุขุมวิท20ไร่ อาจจะใช้ได้จริงๆเนี่ยประมาณสัก10ไร่ขึ้นไปเพราะว่าด้านหลังเนี่ยกรมการขนส่งใช้พื้นที่สร้างที่อยู่อาศัยให้กับพนักงานของเขา ถ้าหากไม่มีการตกลงหรือทำอะไรไปสักอย่างวันหนึ่งเมื่อมีการโอนจากกระทรวงพาณิชย์ไปกระทรวงกลาโหมและกรมธนารักษ์เข้ามาดูแล อะไรจะเป็นหลักประกันว่าคนพระโขนงนอกจากไม่ได้สวน กรุงเทพมหานครนอกจากไม่ได้สวนเฉลิมพระเกียรติแล้วเนี่ยที่ดินแปลงนี้จะตกเป็นของผู้ประกอบการซึ่งเป็นเอกชน ผมขออนุญาตจริงๆถือเป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาทผมทำหนังสือถึง ท่านสำนักเลขาธิการ สำนักพระราชวัง ขอเอกสารลำดับที่10ครับ ท่านแก้วขวัญวัชโรไทย เพื่อที่จะ ขอให้สำนักราชวังทำโครงการ สวนเฉลิมพระเกียรติ80พรรษามหาราชา ขั้นตอนก็ขออนุญาตชี้แจงลำดับขั้นตอนนะครับ ว่า รายละเอียดก็คือว่าโฉนดที่ดินตามที่ผมได้กล่าวข้างต้นเนี่ย20 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวา ปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์และไม่ได้ใช้ประโยชน์สมกับมูลค่าของที่ดินมีเพียงสนามบาสเล็กๆเท่านั้นเนี่ยขอให้สำนักพระราชวัง ประสานกับ กระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ เพื่อให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยโอนที่ราชพัสดุดังกล่าวให้กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์กรมธนารักษ์ก็เป็นหน่วยงานที่ซ่อนอยู่ในกระทรวงการคลังนะครับ ตามพระราชบัญญัติที่ ตามพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุปี 2518 และกรมธนารักษ์ยินยอมให้กรุงเทพมหานครหรือให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเช่า ตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครว่าด้วยการพัฒนาทรัพย์สินร่วมกันปี 2536 เราทำได้ครับ และยิ่งดูจากเอกสารการใช้ที่ดินอันนี้ต้องขอบคุณสำนักเลขาสภานะที่จัดให้ ขออนุญาตสักครู่นะท่าน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ว่าความเรียงเอกสารก็ชักจะเริ่มงงๆ นะดูจากเอกสารที่จัดมาให้ถ้าจำไม่ผิดในมาตรา 26 ในข้อที่ 26 ในระเบียบว่าด้วยการใช้ที่ขอใช้ที่ราชพัสดุ เขาให้หน่วยงานที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเช่าได้โดยไม่ต้องไปประมูล ปกติเนี่ยกรมธนารักษ์จะเอาที่ดินที่เป็นของตัวเองเนี่ยมาให้เอกชนประมูล แต่ถ้าเป็นเรื่องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างกรุงเทพมหานครของเราขอใช้ โดยมีวัตถุประสงค์ตามที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานครสามารถที่จะเช่าได้เป็นกรณีพิเศษ หรือถ้าเป็นการใช้เพื่อกิจการสาธารณะโดยไม่แสวงหาผลกำไรก็สามารถดำเนินได้เป็นกรณีพิเศษ วันนี้เนี่ยผมเสนอที่นี่เพื่อให้กรุงเทพมหานครเนี่ยทำโครงการไปรองรับ ส่วนที่สำนักเลขาธิการราชวังได้รับบันทึกไป ท่านครับสำนักเลขาธิการราชวังให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์เข้ามือถือผมนะฮะแล้วก็บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็จะประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพราะนั้นวันนี้เนี่ยข้างบนกับข้างล่าง มาเจอกันตรงกลางผมเชื่อมั่นว่าสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชาเนี่ยต้องเกิดขึ้น ผมเรียนว่าเขตพระโขนงวันนี้เนี่ยผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีปัญหามาก ท่านประธานนโยบายเรื่อง การให้เขตพระโขนงเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ดี นโยบายเรื่องสร้างส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าจากสุขุมวิท 81 ถึง 107 ก็ดี นโยบายเรื่องสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิก็ดี มีผลกระทบต่อการพัฒนาที่ดินของพระโขนงและบางนาอย่างยิ่งเพราะว่าผมอยู่ในส่วนที่กิโลเมตรที่ 17 ห่างจากสุวรรณภูมิ 15 กิโลสร้างอาคารขนาดใหญ่ชนิดพิเศษได้ มีการสร้างบ้านจัดสรรมากมีการสร้างคอนโดมิเนียมมากหลังนึงเป็นล้านครับติดรถไฟฟ้าห้องนิดเดียวแต่ว่าขายหมดโดยที่ยังไม่ได้ขึ้นโครงการหมดตั้งแต่ยังไม่ได้ตีเข็มจองกันหมด เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาส่งผลกระทบถึงสถานที่ซึ่งจะเป็นที่นันทนาการ นะนอกจากนี้นะครับที่เห็นชัดที่สุดท่านสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยท่านตัดต้นไม้ใหญ่ผมไม่ต่ำกว่า250 ต้น นั้นการที่ได้สวนแห่งนี้ให้กับคนพระโขนง ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างความสมบูรณ์และก็เหมาะสมในการพัฒนาเมืองตามที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้คิดไว้ นะครับก็ขออนุญาตสรุป สั้นๆในการนำเสนอว่าความจริงแล้วที่ราชพัสดุไม่ได้มีที่นี่ที่เดียว ผมเชื่อว่าที่ราชพัสดุเนี่ยมีอยู่ทุกเขตในกรุงเทพมหานคร ไม่มีใครอภิปรายต่อไหมผมสรุปเลยได้เสร็จจะได้เพื่อนต่อไปเลยผมขออนุญาตท่านประธานสรุปไปเลยครับมีไหมครับมีงั้นผมขออนุญาตนำเรียนเสนอเบื้องต้นครับขอบคุณครับท่านประธาน
สรุปไปเลยครับ ท่านสรุปไปเลยแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านวิรัตต่อ เชิญท่านวิรัต
ต่อแล้วกันนะครับ
เชิญท่านวิรัตคงคาเขตครับ
ครับผม กับผมนายวิรัตคงคาเขตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร จากเขตบางกอกใหญ่ จากญัตติของท่านตรีสิทธิ์ ศิริวรรณเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอใช้ที่ราชพัสดุ ด้วยหลักการและเหตุผลนะครับมิได้ต่างอะไรกับ เรื่องที่ผมจะฝากท่านประธานไปถึงผู้บริหาร นะครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่น่าจะยืนขึ้นอภิปราย น่าจะให้ท่าน หัวหน้าสำนักงานเลขานุการสภาเป็นผู้อภิปราย เพราะ1 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ท่านได้ไปเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ได้จับเรื่องนี้มาตลอด ในหลักการและเหตุผลนั้นตรงตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการที่จะขยายพื้นที่ เพื่อจะขอจัดสถานที่จากเอกชนจากหน่วยงานรัฐบาลรัฐะหรือรัฐวิสาหกิจ จะทำเป็นสวนสาธารณะ เพื่อลดภาวะ ความร้อนของโลก และอีกอะไรหลายๆอย่าง ตามเหตุผล ตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เรื่องในเขตพื้นที่ผมมีอยู่ว่านางอุษาสุวรรณการ <coughs> ได้ยกที่ดินผืนหนึ่งจำนวน13 ไร่ซึ่งผมเคยพูดในสภาแห่งนี้แล้ว